สวัสดีตอนเช้าครับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านตลอดจนประชาชนที่ ได้ฟังข้อความนี้นะครับพวกเราคณะก้าวหน้าก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประชาชน เจ็ดหมื่น กว่ารายชื่อที่ร่วมรณรงค์เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่รู้จักกันในนามปลดล็อกท้องถิ่นซึ่งจะมีการเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภาใน ถ้าไม่เย็นวันนี้ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ พวกเราดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่การรณรงค์ของพวกเราตลอดหลายเดือนที่ผ่านมามาถึงสู่จุดนี้ได้ ซึ่งก็หวังว่านะครับสมาชิกรัฐสภาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองต่างๆและ สมาชิกวุฒิสภาจะเห็นถึงความสำคัญของการกระจายอำนาจของการยุติการรวมศูนย์ที่ส่วนกลาง พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับพวกเราตั้งใจจริงเป็นอย่างยิ่งที่จะผลักดันให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านได้ซึ่งภายใน พรุ่งนี้นะครับท่านก็คงจะได้เห็นการอภิปรายถึงหลักการและเหตุผลว่าทำไมการปลดล็อกท้องถิ่นจึงสำคัญต่ออนาคตของประเทศผมเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่างนี้ว่าการปลดล็อกท้องถิ่นที่เรานำเสนอนี้หลักๆมีอยู่ สามสี่ เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการจัดสรรภาษีให้เป็นธรรม ส่วนแบ่งภาษีส่วนกลางปัจจุบัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ท้องถิ่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับให้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ซะเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีงบประมาณเพียงพอในการดูแลบริการสาธารณะพื้นฐานในพื้นที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาไม่ว่าจะเป็นขยะไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็กไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ให้ท้องถิ่นได้มีอำนาจในการดูแลบริการสาธารณะตรงนี้อย่างเพียงพอจะได้ไม่ต้องวิ่งของงบครับ ถ้างบประมาณไม่เพียงพอสิ่งที่ท้องถิ่นต้องทำปัจจุบันก็คือต้องวิ่งของงบ ต้องวิ่งขอสสคนนู้นขอผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้ขออธิบดีคนนั้นเพื่อให้งบเข้าไปพัฒนาพื้นที่ของตัวเองและทำให้เกิด ระบบอุปถัมภ์ขึ้นมา เราต้องการเห็นระบบการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ คนที่ประชาชนเลือกสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างทันท่วงทีได้อย่างตรงความต้องการของประชาชนครับดังนั้นการจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสมเป็นธรรม ส่วนกลาง ห้าสิบ ท้องถิ่น ห้าสิบ จะเป็นการแก้ไขปัญหาข้อจำกัดเรื่องงบประมาณที่ทำให้ ตำบลแต่ละตำบลไม่ได้พัฒนาเลยในรอบ สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ข้อที่สองครับเป็นเรื่องอำนาจ ทุกวันนี้มีคำสั่งประกาศกระทรวงจำนวนมากทุกวันนี้มีกฎหมายที่ออกจากส่วนกลางจำนวนมากรวมถึงมีทัศนคตินะครับจากส่วนกลางจำนวนมากที่ไม่ไว้ใจท้องถิ่นที่ไม่เปิดโอกาสให้ท้องถิ่นทำบริการสาธารณะออกแบบ ความความต้องการการพัฒนาของชุมชนตัวเองของบ้านตัวเองของตำบลตัวเองของจังหวัดตัวเองได้อย่างเต็มที่ ถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านจะเป็นการปลดล็อกเรื่องอำนาจด้วยครับให้ท้องถิ่นมีอำนาจเต็มที่ในการดูแลจัดการบริการสาธารณะในพื้นที่ของตัวเอง และประเด็นสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญมากกับอนาคตของประเทศก็คือมีการ จัดทำประชามติ ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ เรา เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาแลกเปลี่ยนถกเถียงกันมาหาข้อสรุปหาฉันทามติร่วมกันว่า ถ้าเรานำงบประมาณและอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากขึ้นแล้วบทบาทและสถานะของราชการส่วนภูมิภาคจะเป็นอย่างไรราชการส่วนภูมิภาคยังจำเป็นอยู่ไหม ซึ่งในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดให้มีการทำประชามติ เพื่อ ยุบราชการส่วนภูมิภาคลงแล้วควบรวมข้าราชการและงบประมาณที่อยู่ในราชการส่วนภูมิภาคนั้นเข้ากับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องการปรับ รูปแบบการบริหารการปกครองประเทศครั้งใหญ่ในสังคมไทยและเราเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาแลกเปลี่ยนถกเถียงกัน เพื่อนำไปสู่ข้อสรุปในรูปแบบของการทำประชามติ และนั่นก็เป็นเนื้อหาใจความหลักของร่างรัฐธรรมนูญฉบับปลดล็อกท้องถิ่นฉบับนี้หวังว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาทุกท่านเลยนะครับ ถ้าผมส่งเสียงของผมได้ผมอยากส่งเสียงถึงสมาชิกรัฐสภาทุกท่านเลยว่าแน่นอนในรายละเอียดเราอาจจะเห็นต่างกันครับ แต่ อย่างน้อยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ อยากขอความร่วมมือขอเสียงทุกท่านให้โหวตผ่านวาระหนึ่งไป แล้วไปแก้ไขพูดคุยกันในรายละเอียดซึ่งถ้าท่านไม่เห็นด้วยเสนอแก้ไขในรายละเอียดการแลกเปลี่ยนถกเถียงกันด้วยความหวังดีต่อชาติบ้านเมืองในวาระที่สองในวาระที่สามได้ครับและ ถึงปลายทางของการเดินทางถ้าสุดท้ายร่างมันไม่พอใจท่านค่อยไปโหวตตกกันในวาระที่สามก็ยังได้ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นการปลดล็อกพลังปลดล็อกศักยภาพของสังคมไทยจะทำให้ประเทศไทยที่ถูกกักขังมานานชนบทไทยที่ไม่สามารถพัฒนาได้เดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างมีพลังอย่างมีการมีส่วนร่วมของประชาชน พลังความคิดสร้างสรรค์ของประเทศไทยจะถูกระเบิดออกมา และนี่จะเป็น New S Curve ทางเศรษฐกิจก้อนใหม่ของประเทศไทย ทุกท่านครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนที่ติดตามการทำงานของพวกเราและนำเสนอของข่าวของพวกเราในวันนี้ ขอให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวด สิบสี่ ที่ว่าด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือที่เรารู้จักกันในนาม ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปลดล็อกท้องถิ่นนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ปิยบุตรเชิญ
เชิญ พี่น้องสื่อมวลชนมีประเด็นซักถามไหมครับ ครับก็ผมขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเเรื่องของ กฎหมายนะฮะเนื้อหารายละเอียดตามที่คุณธนาธรได้พูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจริงๆโครงการนี้แคมเปญนี้การรณรงค์ครั้งนี้เราเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับแล้วก็รณรงค์เดินทางไปทั่วประเทศไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแล้วก็ได้ความร่วมมือจากบรรดาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งนะครับเราได้รายชื่อมากว่า แปดหมื่น รายชื่อ นะครับแล้วก็เป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นผู้เข้าชื่อมา นอกจากนั้นสมาคมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัด สันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยสมาคมอบตเรียกได้ว่าที่รวมตัวกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ดพัน กว่าแห่งทั่วประเทศก็ให้การสนับสนุนบรรดานักวิชาการที่ให้ความสนใจเรื่องการกระจายอำนาจก็แถลงการสนับสนุนร่างฉบับนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดไปนี้พี่น้องสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนอาจจะตั้งคำถามว่าเอาอีกแล้วเข้าชื่อกันอีกแล้วที่ผ่านมาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหลายครั้งหลายหนที่เข้าชื่อไปสุดท้ายก็ตกทุกทีแล้วยิ่งช่วงนี้ก็ใกล้จะครบวาระของสภาแล้วด้วยสุดท้ายจะเอาเข้ามาพิจารณากันไปเพื่ออะไรหรือว่าจะได้แต่ทำเอาไว้เฉยๆผมเรียน ทุกท่านอย่างนี้ครับเอาเรื่องของ ตัว รัฐธรรมนูญก่อนเขาบอกเอาไว้ว่าอย่างไรร่างวันนี้เนี่ยนะครับถ้าหาก สมาชิกรัฐสภาให้ความเห็นชอบผ่านในวาระที่หนึ่งในชั้นรับหลักการ แม้ว่าสภาจะสิ้นอายุไขภายในไม่กี่เดือนนี้แม้ว่าในอนาคตอาจจะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรเกิดขึ้นอันอาจจะทำให้ร่างฉบับนี้ตกไปแต่คณะรัฐมนตรีชุดหน้านะครับรัฐธรรมนูญเรามาตราหนึ่งสี่เจ็ดบอกเอาไว้ว่าคณะรัฐมนตรีชุดถัดไป มีสิทธิ์ในการนำเรื่องเหล่านี้มาร้องขอต่อรัฐสภาให้รัฐสภายืนยันเอาร่างที่ตกไปเนี่ยกลับมาพิจารณาต่อได้ เช่นเดียวกันครับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้เกิดจากการเข้าชื่อของพี่น้องประชาชนพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเสนอกฎหมายปีหกสี่ในมาตราสิบสี่และมาตราสิบหกบอกเอาไว้ว่า แม้คณะรัฐมนตรีจะไม่เสนอให้รัฐสภายืนยันเดินหน้าพิจารณาต่อก็ตาม แต่ พวกเราในฐานะตัวแทนของพี่น้องที่เข้าชื่อมีสิทธิ์ในการยืนยันร่างนี้ให้ดำเนินการพิจารณาต่อไปได้นะครับนั่นหมายความว่า หลักใหญ่ใจความของมันอยู่ตรงนี้ครับไม่ว่าสภาชุดนี้จะสิ้นอายุเมื่อไหร่ไม่ว่าจะยุบสภาหรือไม่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้หากผ่านวาระที่หนึ่งไปแล้วเกิดสภาถูกยุบหรือสภาสิ้นอายุมันมีผลตกไปแต่พวกเราสามารถยืนยันกลับมาได้ในรัฐสภาชุดถัดไปครับดังนั้นอยากจะขอความร่วมมือจาก พี่น้องสื่อมวลชนให้การสนับสนุนร่างนี้แล้วก็บรรดาเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภานะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นสสซีกฝ่ายรัฐบาลสสซีกฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นสวผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ร่วมกันของคนทั้งประเทศ ท่านไม่ต้องกังวลหรอกครับว่าร่างนี้ผ่านไปได้แล้วพวกผมทางคุณธนาธรทางคุณพนิกาหรือผมหรือองค์กรที่พวกผมสังกัดจะได้ประโยชน์โพดผลใด เพราะจริงๆพวกเราถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับเราไม่สามารถลงสนามรับเลือกตั้งได้ยังไงร่างนี้ผ่านไปพวกผมไม่ได้อะไรเลย แต่สิ่งที่จะได้นั่นก็คือประโยชน์ของประเทศชาตินั่นก็คือการจัดทำบริการสาธารณะที่ท้องถิ่นมีอำนาจเต็มนั่นก็คืองบประมาณแผ่นดินที่ท้องถิ่นสามารถเอาไปบริหารจัดการได้ความเป็นอิสระของท้องถิ่นต่างๆนานาเราจะเห็นการพัฒนาประเทศที่กระจายออกไปทั่วประเทศนะครับดังนั้นอยากจะขอความร่วมมือจาก บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาด้วยในอดีตที่ผ่านมาเราก็พบเห็นนะครับว่าสส และสว หลายท่านหลายฝ่ายก็ให้การสนับสนุนเรื่องการกระจายอำนาจมาโดยเสมอไม่ว่าจะสังกัดพรรคใดไม่ว่าจะมีความเห็นทางการเมืองอย่างไรแต่พอมาพูดคุยกันเรื่องการกระจายอำนาจก็จะเห็นตรงกันว่ามันมีความจำเป็นจริงๆนะครับก็เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า จะผ่านไปได้ครับนะฮะผ่านวาระที่หนึ่งไปได้นะฮะแล้วในท้ายที่สุดเนี่ย ถ้าหากสภาสิ้นอายุไปคณะรัฐมนตรีชุดหน้าก็สามารถยืนยันกลับมาพิจารณาได้ต่อหรือพวกเราในฐานะผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อเนี่ยตัวแทนของผู้เข้าชื่อก็ยืนยันเอากลับมาพิจารณาได้ต่อได้อีกนะครับก็ หวังว่าครั้งนี้จะได้เห็นโอกาสการร่วมมือกันนะครับของนักการเมืองของสสสวทุกฝักทุกฝ่ายนะครับในการร่วมกันทำเรื่องสำคัญของประเทศชาติครับขอบคุณครับ ครับจริงๆปัญหาเรื่องนี้นะครับก็ตั้งแต่เราเริ่มการรณรงค์ก็เจอซักถามมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เชื่อว่าในการอภิปรายในสภาในการนำเสนอเนี่ยก็คงมีสมาชิกซักถามนะครับผมสมมุติง่ายๆแบบนี้นะครับณวันนี้เรายังกระจายอำนาจไม่ได้เต็มที่เลย นะครับยังกระจายอำนาจไม่ได้เต็มที่ แต่ถึงกระนั้นก็ตามประเทศไทยก็มีคอร์รัปชันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ว่าวันนี้ เราไม่กระจายอำนาจปุ๊บแล้วประเทศไทยจะไม่มีคอร์รัปชัน ผมพูดตรงนี้หมายถึงอะไรนั่นหมายความว่ากระจายอำนาจหรือไม่กระจายอำนาจการคอร์รัปชันมันไม่ได้สัมพันธ์กันโดยตรง แต่แน่นอนครับถ้าเรากระจายอำนาจไปเราต้องมีการตรวจสอบ นะครับการตรวจสอบทุกวันนี้เราก็มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรูปแบบขององค์กรอิสระ ทั้งปปชและสตงแล้วเราก็ยังมีการเติมการตรวจสอบภาคพลเมืองเข้าไปด้วยในร่างของเรานะครับผมเชื่อว่าการยิ่งกระจายอำนาจมากเท่าไหร่คอร์รัปชันมันจะค่อยๆลดน้อยลง นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราแสดงให้เห็นนะครับนั่นก็คือตัวอย่างของต่างประเทศ เพื่อนบ้านของเราครับเวลาทุกวันนี้เวลาพูดเรื่องประเทศไหนกระจายอำนาจได้ดีเด่นเนี่ยเรามักจะยกตัวอย่างอินโดนีเซียอินโดนีเซียนี่คือประเทศที่กระจายอำนาจไปเต็มพิกัดแล้วนะครับช่วงแรกๆคนก็สงสัยว่ามันจะคอร์รัปชันไหมแต่ที่ไหนได้อัตราดัชนีการคอร์รัปชันค่อยๆลดน้อยถอยลงเพราะพี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่านี่คือท้องถิ่นของเรานี่คือบ้านของเรานี่คือเงินของเราก็จะพยายามขยันตรวจสอบนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างของเราเนี่ยเราเสนอให้มีสภาพลเมืองที่มาจากคนในท้องถิ่นนะครับช่วยกันตรวจสอบการทำงานของท้องถิ่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าเรื่องนี้สบายใจได้ครับมีทั้งงานวิจัยการศึกษายืนยันเรียบร้อยแล้วว่ากระจายอำนาจไม่ได้เท่ากับการกระจายการคอร์รัปชันครับ โอเคนะครับ คุณช่อเชิญ เดี๋ยวให้ขอคุณบรรณิกาเล็กน้อยครับ
ทั้งสองท่านได้ฝากถึงท่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภานะทั้งทั้งทั้งสองสภาไปดิฉันคงอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่หลายคนยังรู้สึกว่าการปลดล็อกท้องถิ่นหรือว่าการกระจายอำนาจเนี่ยเป็นเรื่องที่ห่างไกลจากชีวิตของผู้คนที่ตอนนี้ประสบความยากลำบากทางเศรษฐกิจนะคะถ้าจะให้เราพูดย้ำอีกครั้งต่อพี่น้องประชาชนก็อยากจะบอกว่าไม่มีเรื่องไหนอีกแล้วในประเทศไทยที่จะเกี่ยวพันกับปากท้องประชาชนเท่ากับเรื่องของการปลดล็อกท้องถิ่นนะคะ ลูกหลานของท่านที่ต้องจากบ้านมาทำงานที่กรุงเทพชลบุรีระยองจะกลับไปอยู่ที่บ้านทำงานทำอาชีพมีงานที่ดีมีเงินที่พอใช้จ่ายหาเลี้ยงครอบครัวได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท้องถิ่นได้กำหนดการพัฒนาของตัวเองมีงานที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่หรือไม่ เรื่องนี้ปลดล็อกครั้งเดียวแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนในระดับโครงสร้างทั้งประเทศนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันจับตาดู สองวันนี้ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายนในรัฐสภาแห่งนี้จะเป็นการ ปฏิรูประบบการบริหารราชการแผ่นดินครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเราอยู่แบบนี้กับการ บริหารราชการแบบโครงสร้างเดิมมา หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ต้องถามตัวเองกันแล้วนะคะว่า บริษัทไหนประเทศไหนองค์กรไหนอยู่ได้ด้วยแบบเดิมรูปแบบการบริหารเดิม หนึ่งร้อยสามสิบ ปีไม่มีในโลกนี้ถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ปลดล็อกครั้งใหญ่แล้วก็อยากจะให้รัฐสภาแห่งนี้ชุดนี้ได้ชื่อว่าเป็นชุดที่ ได้ลงชื่อได้ยกมือในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างขนาดใหญ่แล้วก็เป็นการปฏิรูประบบการบริหารราชการแผ่นดินที่ใหญ่ที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย สามสิบ ปีนะคะ พวกท่านจะได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มคนที่นำพาประเทศไทยไปสู่ความก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนติดตาม สอง วันนี้ ฝากถึงท่านสมาชิกรัฐสภา ช่วยกันเป็นหนึ่งมือหนึ่งเสียงที่จะปลดปล่อยประเทศไทยไปข้างหน้าค่ะ
สำหรับในเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นความฝันของพวกเราที่จะเห็นการกระจายอำนาจที่จะเห็นการจัดสรรงบประมาณอย่างเป็นธรรมมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ และ เพื่อน อดีตสสพรรคอนาคตใหม่ของพวกเราก็จะเดินทาง ตามทิศทางนี้ต่อตามความฝันของพวกเราต่อไม่ว่าร่างรัฐธรรมนูญวันนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ตามเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางพรรคก้าวไกลเองก็ได้มีการแถลงถึงนโยบายกระจายอำนาจ ทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าซึ่งในนโยบายนั้นก็พูดถึงรูปแบบการจัดสรรภาษี รูปแบบของการแก้ไขกฎหมายข้อจำกัดต่างๆที่ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่มีอำนาจอย่างเต็มที่ในการดูแลบริการสาธารณะในพื้นที่ของตัวเองดังนั้นไม่ว่าเรื่องนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า อดีตสสพรรคอนาคตใหม่ซึ่งปัจจุบันเป็นพรรคก้าวไกลได้นำแนวนโยบายนี้ได้นำแนวอุดมการณ์นี้ไปทำงานต่อในการเลือกตั้งสมัยหน้าในสภาสมัยหน้านะครับ มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนครับเชิญครับหรือแม้แต่ผู้ที่ฟังการแถลงข่าวในวันนี้นะครับเชิญได้เช่นกันถ้าเกิดว่าท่านมีคำถามเพิ่มเติมเชิญนะครับมีไหมครับ ถ้าไม่มีทุกท่านครับวันนี้พวกเราก็ขอจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามานำเสนอข่าวกับพวกเราในวันนี้ครับขอเชิญทุกทุกท่านติดตามการอภิปรายในวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปลดล็อกท้องถิ่นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ